ครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกวันนี้ก็มาถ่ายความชุ่มชื้นให้ได้รับชมกันนะครับผม นี่ครับ มาถ่ายน้องๆให้ดูกันนะครับ วันนี้ นู่นครับท้องฟ้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะตกอีกหรือเปล่านะครับผม นี่ก็มาถ่ายให้ดูความชุ่มชื้นนะครับ ของน้องๆนู่นแหละนอนกันสบายเลยครับผม หลังจากที่ฝนตกตอนคืนมา3 วันแล้วครับผมก็ยังดีมั้งครับที่มีฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นความชุ่มชื้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับนะครับ นู่นน้องๆก็พากัน เล็มหญ้ากินกันสบายนะครับผม เวลา มีฝนตกลงมาก็สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มีอาหารนะครับมีหญ้าขึ้นมีนกก็ออกหากินของนกนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไว้ผมก็จะไปถ่ายทุ่งนาให้ดูหลังจากได้น้ำนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจากแรกๆเหลืองอยู่ตอนนี้น่าจะเขียวชอุ่มขึ้นบ้างแล้วนะครับ นี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับ ก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับให้คลิปบรรยายความชุ่มชื้นนะครับหนุนความอุดมสมบูรณ์นะครับ อย่างท้องฟ้านี่ก็ตอนนี้ก็เมฆเริ่มมานะครับอาจจะตกนะครับ ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับอาจจะมีฝนขึ้นมาอีกนะครับนี่ดูท้องฟ้านะครับมาถ่ายท้องฟ้าให้ดู นะครับ นี่ครับ บางคนก็บอกว่าถ่ายแต่ท้องฟ้าทำไมไม่ถ่ายหน้าคน หน้าเจ้าของคลิปมั่งอ่ะโอเคครับผม เป็นไงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผม หน้าตาก็อย่างนี้แหละครับผม นอนครับเห็นไหม ดูน้องๆ ส่วนตัวน้อยนี่ก็นอนแช่น้ำอยู่นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าตัวไอ้นั่นจะเยอะนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรตัวลิ้นนะครับตัวลิ้นตัว เหลือกลิ้นนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมเห็นไหม เขาก็นอนเพื่อจะให้ขี้โคลนนี่มาเกาะตัวเขานะครับแล้วก็พวกยุงพวกเหลือกลิ้นอะไรก็ เจาะเขาไม่ได้นะครับผม เขาก็ฉลาดนะครับเพราะว่าบางที หางเขาปัดไม่ถึงครับอยู่ตรงท้องนะครับเขาก็ต้องอาศัยขี้โคลนนะครับไปโปะตามลำตัวเขา นี่ครับเห็นไหมครับ ก็มาถ่ายความสวยงามจากท้องไร่ท้องนาให้ดูให้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกช็อตหนึ่งก็คือช็อตทุ่งนานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เอาตรงนี้ก่อน ผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมที่มาถ่ายอย่างนี้ให้ดูก็คือก็มาถ่ายความชุ่มชื้นให้ดูให้ได้รับชมนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้น้องเขาเล่นน้ำนี่ครับ สนุกไหม สนุกไหม เป็นยังไงเนาะเนาะโอ้บุญอ่ะบุญอ่ะ ไม่สนุกเหรอเอาคันคันคันเอาเกาใหญ่โอ้เอา ก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับผม อ้าวเมื่อกี้ครึ้มทางนู้นครึ้มครับทางกาฬสินธุ์ครึ้มนะครับผมแต่ว่าทางนี้ยังแดดอยู่ครับเมื่อกี้มีเมฆอยู่แต่แดดออกนะครับ แดดออกเป็นบางช่วง นะครับ นี่ เดี๋ยวครับดู นั่นมองหน้าตัวน้อย ทำอะไร นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่ให้การรับชมขอบคุณมากครับ